สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับจุดนี้เข้าเป็นกล่องที่สองแล้วครับ จุดนี้นะครับเข้าเป็นกล่องที่สองเป็นจุดที่สองเป็นกล่องที่สองเป็นรอบที่สองนะครับ รอบก่อนเคยเข้ามาแล้วนะครับ นี่ ตรงนี้ขอบคุณมากนะครับน้องผึ้ง ที่มาใส่กล่องลังล่อกล่องนี้เดี๋ยวจะพาไปอยู่ในที่ที่ดีที่ปลอดภัยนะครับจุดนี้เข้าแล้วนะครับเข้าเป็นกล่องที่สองของจุด <coughs> นี่เข้าเป็นกล่องที่สองของจุดนะครับ เดี๋ยวดูแล ใบม้มใบไม้ก่อน แน่ เข้ากล่องที่สองของจุดนะครับไป แม่ค่อยใจชื้นหน่อยไปดู เหลือ โซนนี้อีก ห้ากล่องมาฮะ น่าจะห้ากล่อง จะไปดูกันนะครับ เข้าแล้วเข้าแล้ว ก็ดีใจนะครับดีใจมากๆเลย กล่องนี้ก็ยังไม่มานะครับ สำหรับกล่องที่ยังไม่มา ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับเห็นเห็นรอยที่เขาเคยมาทำรังไหมฮะ เนี่ยโอ้เขาน่าจะมาพักที่นี่แล้วก็ ข้างในน่าจะมีอะไรเขาถึงไม่อยู่นะครับ ข้างในน่าจะมีอะไรแล้ว ก็ไม่อยู่ อ่ะก่อนอื่นต้องพ่นฟีโรโมนก่อน อ่ะเดี๋ยวดูดินะครับว่ามีอะไร มีจิ้งจกหรือว่ามีอะไรมารบกวนหรือว่าข้างใน เขาไม่ชอบพอไม่พอใจอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ก็ไม่เข้านะครับ ไหวไหวไหวก็ พ่นฟีโรโมนล่อไว้นะ อย่างน้อยๆเขาก็ ก็มาให้เราเห็นแล้วนะครับว่าเขามาแล้ว นะ อ่ามา หวังว่าจะมานะครับ จุดนี้เป็นกล่องที่สองยังไม่มานะครับ มาแล้วแต่ว่าไม่อยู่ นี่เห็นร่องรอยไหมฮะ ไปไปดูกล่องที่สามครับท่านผู้ชม โซนนี้ โซนนี้ก็ได้ย้ายไปสี่ห้ากล่องสี่ห้าลังแล้วเช่นกันนะครับ อ่ะมามาดูจุดนี้ ทั้งโซนนะครับหมายหมายถึงทั้งโซนนะครับได้มาสี่ห้ากล่องละ ก็ยังไม่เข้า ยังไม่มี ที่ยังไม่เข้ายังไม่มีเราก็พ่นฟีโรโมนครับท่านผู้ชม พ่นล่อไว้นะครับ ตอนนี้ยังไม่สับทิศทางนะครับ เพราะว่าผมเพิ่ง หันหน้าหันหลังเขาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหละครับ กล่องที่สามนะครับ ไปไปดูอีกสองกล่อง มีหรือเปล่า เออ <coughs> มานะครับเหลืออีกสองกล่องครับท่านผู้ชมมาดูกัน กล่องนี้ก็ยังไม่เข้า กล่องที่ยังไม่เข้าก็พ่นฟีโรโมนนะครับพ่นฟีโรโมนไว้ สักวันหนึ่งเขาก็จะเข้า หวังใจว่าอย่างนั้นนะครับ ไม่เข้าไปกล่องที่ห้าครับ กล่องที่ห้าก็ยังไม่เข้า จุดนี้ตั้งห้ากล่องนะครับ โอ้ยท่านผู้ชมดูสิครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ เนี่ย โอ้ เข้ามาแล้วเขาก็ไปครับท่านผู้ชม เป็นเพราะอะไรเนี่ยไม่ยอมเข้ากล่องเนี่ย ไปเปิดดูข้างในกัน เออเขาไม่ชอบเหรอฮะ อืม เขาไม่ชอบหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับไม่ยอมเข้า เออ เนี่ยครับ เนี่ยน่าจะมาเกาะวันนี้นะฮะดูน้ำหวานยังมีอยู่เลย น่าจะเพิ่งหนีรังไป ไม่ยอมเข้านะครับ อืม สรุปนะครับก็ จุดนี้ตั้งไว้ห้ากล่องครับ เข้าเพิ่มอีกหนึ่งกล่อง แล้วก็ เหมือนเขามาจับมา มาเจอกล่องเจอ รังล่อที่เราล่อไปแล้วสองนะครับแต่ไม่ยอมเข้า แต่ว่าไปเข้า กล่องสุดท้ายโน่นนะครับ กล่องสุดท้ายโน่นกล่องสุดท้าย ฝั่งฝั่งโน้นนะครับกล่องแรก หรือกล่องสุดท้ายที่เรากำลังจะเดินไปถึงเนี่ย จุดนั้นนะครับเขาเข้ามาแล้วสองรอบนะ สองกล่องสองรังแล้วย้ายไปสองรอบแล้วนะครับ ก็มันมาตรวจครับท่านผู้ชมไอ้นี่สัปหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปนะครับ ที่ผม เอ่อ มาฉีดมาพ่นฟีโรโมนทิ้งไว้แล้วก็ ไปธุระ เนี่ยครบรอบหนึ่งสัปดาห์ก็มาตรวจดูอีกรอบหนึ่ง ปรากฏว่า เข้าเข้าแล้วนะครับ เข้าอีกหนึ่ง เข้าอีกหนึ่ง นี่ โอเคยังไม่ย้ายนะครับ แล้วก็ยังไม่เปิดดูดีกว่านะครับ คิดว่าเขาน่าจะกำลังเข้ามาทำรังที่นี่นะครับ พบกันแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ